ครับผมเอกจาก TOYOTA โคราชครับ วันนี้อยู่บนโชว์รูมกับกระบะ REVO ตอนเดียวที่น่าสนใจมากๆ 1 คันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2008 ครับ ระบบขับเคลื่อนเป็น 4x4 นะครับ 4 wheel นะครับ พร้อมเกียร์อัตโนมัตินะอันนี้ขับง่าย พร้อมลุยด้วยนะครับ ไม่พอเรามาดูภายนอกที่ทำมานะครับ ก็คือเปลี่ยนชุดหน้าเป็นชุด GR Sport นะครับ ตามสเต็ปเราเลยที่เราสามารถทำกระบะทุกรุ่นให้เป็น GR Sport ได้ อันนี้เห็นบ่อยแล้วนะครับ ไฟหน้าเรียบร้อยนะครับ ชุดหน้าเรียบร้อยนะครับ ไฟตัดหมอกใส่เรียบร้อยนะครับ ซุ้มล้อตอนนี้เราให้เป็นสีเป็นดำเงาให้รับกับตัวชุดหน้านะครับแล้วก็ตัดกับสีที่เป็นสีเทาของตัวรถเขานะครับ ทรงเป็นตัว GR Sport มาแล้วนะครับ ใน box set รถกระบะตอนเดียวใช้งาน <laughs> นี่เท่มาก โอเคมา ที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นนะครับ ชุดล้อก่อนเลย ตัวนี้ขยับล้อเป็นตัวขนาดล้อแม็กขอบ 20 เป็นล้อแฟชั่นผมใช้ล้อแฟชั่นแล้วกันอยู่ที่จะเปลี่ยนลายล้อแบบไหนนะครับ เป็นยางหน้ายางเนี่ย 305 นะครับ แก้ม 55 นะครับ เป็นแม็ก 20 ก็เป็นยาง RT ครับ เป็นดอกหนอนใหญ่ๆเลย เอาไว้ตะกุยในการเข้าไร่เข้าสวนขนแตงโมนะครับ อยู่ที่การใช้งานนะครับ ตอนนี้พร้อมหล่อเลยนะ ไม่พอเขามีระบบตัวชุดโช้คที่เปลี่ยนเป็นของ Profender นะครับ แล้วก็มีปีกนกปรับองศา เพราะว่าเราใส่เป็น 120 มันต้องมีการปรับองศาในการใช้งาน เพื่อสมรรถนะที่ดียิ่งกว่าเดิมอีกนะครับนะเราใช้ชุดโช้ค Profender เราใช้แต่ของคุณภาพนะครับ ไม่พอสิ่งที่น่าสนใจคันนี้จานเบรกนะครับ จากชุดเบรกเดิมโรงงานที่ดีอยู่แล้วนะครับ เราอัปเกรดให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ใส่จานเบรกขนาด 380มิลลิเมตรนะครับ เป็น 18Z นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวฮับตรงกลางเป็นสีแดงนะครับ ชุดปั๊มเบรกตัวเนี้ยให้เป็นสีเงินตัดแดงเป็นโบคือจะดูสวยงาม ผ้าเบรก Nexter นะครับผมอันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วในชุดหน้านะครับ ชุดหน้านี่ว่าดูหล่อแล้วนะ ดูสวยแล้วนะ เป็นปกติจากจานเปลี่ยนเป็นจานเนี่ย อันนี้สวยงามแล้ว ผมพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะฮะ มาด้านข้างนะครับ ก่อนจะไปถึงตรงนั้น เห็นไหมครับ กระจกมองข้างดำเงานะครับ โลโก้ Hilux ที่เป็นตระกูลเครื่อง 2008 นะครับ ตอนนี้มือจับสีเดิมอยู่นะฮะติดสติ๊กเกอร์เพื่อความสวยงามตระกูล Hilux นะครับมีบันไดเหล็กข้างๆ ให้ดูเป็นทับมากขึ้นเวลาใช้งานแข็งแรงบึกบึนเข้าป่าเข้าสวนได้ดีนะครับ มีโลโก้เพจ GR Sport นะครับ ซุ้มล้อด้านหลังนะฮะก็จะเป็นตัวสีดำเงาเหมือนกันให้รับกับตัวข้างหน้านะครับ สีสวยงามดูดีเลย พร้อมใช้งานเลยหรูหราเลยขับเข้าเมืองก็ไม่ได้แย่นะ ดูหล่อเลย คนมองทั้งถนนแน่นอนนะครับบอกเลย มาดูไฮไลท์กัน ไฮไลท์ที่เอกจะบอกนะครับก็คือในส่วนของล้อหลังเขาปกตินะครับ ตัวรถตอนเดียวเขาจะใช้เป็นตัวดรัมเบรกนะครับ แต่คันนี้สังเกตเปลี่ยนจานเรียบร้อยครับ เหมือนเปลี่ยนเป็นจานที่เป็นอยู่ล้อหน้าเลยนะครับ ใช้เป็นดิสเบรกนะครับขนาด 380 มิลนะครับตัว 18Z เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวฮับตรงกลางเป็นสีแดงนะครับ ใส่เบรก Brembo เหมือนกันนะครับผ้าเบรก Nexzter เหมือนกันเลยนะฮะคือน่าสนใจก็คือเราเปลี่ยนจากดรัมมาเป็นดิสด้วยเพราะความสวยงามและคุณภาพในการเบรกที่ดียิ่งขึ้น ขับไปเบรกเนี่ยปุ๊บอยู่กึกนะฮะรถจากโรงงานก็ดีครับ แต่ว่าเปลี่ยนไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มเงินแล้วก็เบรกได้คุณภาพยิ่งกว่านะครับ บอกเลยนะฮะอันนี้แบบเท่มากๆนะครับโอเคตอนนี้ข้างหลังเขาก็เปลี่ยนเป็นชุดโช้ค Profender เรียบร้อยนะมาไล่เรียงด้านหลัง อันนี้ด้านหลังเนี่ยเพื่อความสวยงามและลงตัวมากยิ่งขึ้นครับ ไฟเลี้ยวกับไฟท้ายของเขานะเป็น LED อยู่ ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้นะครับ ไฟเบรกเป็น LED สวยงามสวยงามสวยงามนะครับ ตัว กันชนหลังนะครับเป็นของไลโน่นะครับ เป็นกันชนเหล็กให้เข้ากับตัวรถที่เป็นลักษณะออฟโรดไว้สายลุยนะฮะเห็นโลโก้โตโยต้าสีดำหล่อมากเลยนะครับ ตอนนี้ นี่มีเพจ GR Sport นะครับ ดูข้างหลังแล้วหล่อ ยังไม่จบนะฮะ ไฮไลท์ที่น่าสนใจกระบะตอนเดียวมีกล้องถอยเรียบร้อย นั่นหมายความว่าเวลาถอยหลังเรามั่นใจยิ่งขึ้นเรามีภาพโชว์ที่หน้าจอนะครับ ว่าแบบเราไม่ชนหมาชนแมว <laughs> มีกล้องถอยเรียบร้อย อันนี้คุณภาพมากครับ เท่มาก เดี๋ยวพาไปชมภายใน เอายังขอแห้ง ภายในนะครับ อันนี้คือแบบน่าตื่นเต้นเหมือนกับภายนอกเลย ภายนอกตื่นเต้นที่มีจานแล้วใช่ไหมดูภายในครับ เรามาเริ่มที่น่าสนใจไปก่อนเลย ก็คือชุดเบาะของเขาเบาะของเขาถ้ารุ่นเดิมตามมาตรฐานนะครับจะเป็นเบาะผ้า แต่ว่าเป็นทรงรับกับตัวนะครับ ไม่ใช่เบาะที่มาเชื่อมกันทรงแยกนะเพื่อความสะดวกสบายในการนั่งสัดส่วนได้ ทีนี้จากเบาะผ้านะครับที่เขามาจากโรงงานนะเขาเปลี่ยนมาเป็นตัวเบาะหนัง นะครับ เบาะหนังตัวนี้ที่ใส่เข้าไปนะครับ เป็นหนัง <laughs> เป็นเบาะหนังด้ายแดงโอ้ผมตื่นเต้นมาก เพราะว่าตัวข้างบนเนี่ยเขาเพจมีการปักเป็นเหมือนงานปักที่เป็นตัว GR Sport เข้าไปทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น คือคอนเซ็ปต์ใช่ไหมข้างหน้าภายรถรอบคันเป็น GR Sport ข้างในเราก็ทำเป็น GR Sport ไม่พอ belt สีแดงด้วยนะครับ belt สีแดงด้วยคือลับมาก อันนี้คือดู GR Sport มากๆเลยนะครับ มาเอกพามาชมต่อ เอกพามาชมภายในนะครับภายในอย่างที่เห็นเป็นคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะ แล้วก็มีฟังก์ชัน 4 wheel นะครับ หน้าจอทัชสกรีนมีกล้องถอยเรียบร้อย ที่เพิ่มเติมนะก็คือตัวพวงมาลัยครับที่น่าสนใจก็คือพวงมาลัยเดิมๆของ Toyota เราเปลี่ยนมาเป็นตัวทรง GR Sport นะครับโอ้อันนี้แบบ ดูเท่มากทำให้การขับขี่รถกระบะใช้งานมันไม่ได้เป็นใช้งานอย่างเดียวอะครับ มันดูอารมณ์สปอร์ตดูให้มันอยากใช้อะเพราะแต่งสวยแล้วก็อยากใช้จริงๆนะ คือขับแล้วแบบไม่เคอะเขินนะขับแล้วหล่ออะเอาเป็นว่ากระบะใช้งานแต่ขับแล้วหล่อครับ สวิตช์ตรงนี้สามารถใช้งานได้ครับควบคุมเครื่องเสียงได้ดูหน้าจอ MID ได้นะพร้อมใช้งานนะครับ โอ้หล่อมากนะครับผมก็ฝากไว้ครับ งานของเราสามารถตกแต่งรถกระบะตอนเดียวธรรมดาธรรมดาหนึ่งคันให้มีสมรรถนะความสวยงามและความเท่ได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ผมบอกว่าสวยมาก อยากขับอยากขับอยากขับเข้าป่าเลย <laughs> ส่งพักสัก2-3 วันไม่กลับมาเลย ฝากไว้ครับสนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาที่เอกได้นะครับ แล้วก็ยังไงเอกดูแลให้ไม่ต้องห่วงครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ